ต่อ
ไอ ไอก็ได้ ค่ะ ก็
แน่
เอ้ย <laughs> ครอบครัวก็มีกรุงเทพค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
มีเอ่อมีพ่อมีแม่มีป๋ามี เอ่อไอซ์แล้วก็พี่สาวน้องสาวค่ะ
ไอ้เป็นคนที่อะไร
เป็นคนกลางค่ะ
คนกลาง มีสามคนบ้านนี้สาวล้วนบ้านบ้านใบเมื่อกี้ชายล้วน
ค่ะ เป็นคนกลาง พี่สาวอายุยี่สิบแปดค่ะ แล้วก็น้องสาวอายุสิบเอ็ด
เป็นคนกลาง
ก็ ใช่ค่ะ ก็ครอบครัวก็จะอบอุ่น ดีค่ะ เพราะว่าคนเยอะ แต่ว่าตอนนี้พี่สาวไม่อยู่ค่ะ พี่สาวไปทำงาน
อืม
แล้วก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว แล้วก็
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
คุณพ่อคุณแม่แม่แม่อยู่บ้านค่ะ และ
แม่เป็นแม่บ้าน
ค่ะ แล้วคุณพ่อก็ทำงานบริษัทธรรมดา
เป็นบริษัท ครอบครัวเรียบมาก
ก็ก็ไม่เชิงเรียบค่ะ
แค่เนี้ย
เพราะว่า เพราะว่าความจริงที่บ้านหนูจะมี พ่อแล้วก็จะมีป๊า ด้วย
หืม
คือว่า
ฮะ งงไหมล่ะพ่อกับป๊ามันเป็นสรรพนามที่เรียกคนคนเดียวกัน
ก็คือเป็นพ่อทั้งคู่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริง
สองคนเลย
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือน พ่อเป็นพ่อของพี่สาวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ป๊าเป็นพ่อของน้องสาวค่ะ
อ๋อโอเคแล้วหนูล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ว้า จริงเหรอ
จริงค่ะ คือว่าไม่รู้แต่ว่า ไม่รู้แต่ว่าคือเหมือน ที่บ้านนะคะ น้องสาวก็จะเรียกพ่อว่าพ่อเรียกป๊าว่าป๊าพี่สาวก็จะเหมือนกัน คือทุกคนจะแบบว่า อบอุ่นรักกันดีแล้วก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันจนถึงทุกวันนี้ แต่คือคุณพ่อเนี่ยเลิกกับคุณแม่ไปแล้ว
อืม
แต่เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่หนู แบบ เกิดแล้วก็เด็กมากๆค่ะ หนูก็เลยจะยังไม่รู้อะไรในตรงนั้น แล้วก็เหมือนแบบ ที่บ้านนะคะเขาก็จะ เหมือนไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน แต่ว่าเวลามีพวกญาติญาติแซวถามแบบหนูลูกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไม่รู้ส่วนแม่ก็จะไม่บอก เพราะว่าแม่กลัวว่าแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อะไรอย่างเงี้ย รู้สักคนนึงแล้วเดี๋ยวจะมีคนนึงเสียใจ
คือสองคือผู้ชายสองคนนั้นคนหนึ่งจะต้องจะต้องนั่นใช่ไหมจะต้องโน้มเอียงมาอะไรทางไหน
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ โน้มเอียงคือยังไงคะ
หมายถึงหมายความว่าจะรักหนูมากกว่าอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะคิดว่าเขามีลูกสองคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแม่ก็เลยไม่บอก
ไม่บอกค่ะ
พ่อสองคนก็ไม่รู้
นะก็คงรู้
คือพี่อาจเข้าใจเดี๋ยวพี่จะเรียบเรียงให้แล้วหนูฟังนะว่าพี่พูดถูกไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกก็คือคือช่วงระหว่างรอยต่อของพ่อพ่อกับเออป้าก่อนป้ากับพ่อคือแม่กำลังจะกับป้าเพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะ
ค่ะ เลิกกับพ่อค่ะ
เออเลิกกับพ่อเพื่อจะอยู่กับป้าไปอยู่กับป้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือมีพี่สาวหนูไปแล้วถูกปะ
ค่ะมีพี่สาวไปแล้ว
และระหว่างนั้นน่ะไม่แน่ใจช่วงช่วงที่เลิกกับ กับป๊าเอ้ยเลิกกับ
เลิกกับพ่อค่ะ
เออเลิกกับพ่อแล้วก็อยู่กับป๊ามันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อที่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะ
แล้วก็มีหนูเกิดขึ้นมาในตอนนั้น
ใช่ใช่
ค่ะ
คือเป็นตอนที่คาดเดาไม่ได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยพ่อหรือป๊า
ส่วน แต่ว่าผู้ใหญ่ก็จะรู้อะค่ะแม่รู้ป้ารู้พ่อรู้เพียงแต่ว่าทุกคนคือเขาก็แบบพ่อกับป้าคือเขาก็จะทำตัวแบบว่าเป็นพ่อทั้งคู่
อืม อืม
ค่ะอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่มีปัญหาเลยชีวิตครอบครัวก็สบายปกติ
ไม่มีค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อก็ยังอยู่ที่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เลิกกับแม่ไปแล้วก็คือนอนคนละห้อง
อืม อืม
แล้วก็
ก็คืออยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมอยู่ในอาณาเขตเดียวกันก็เหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันไปก็เป็นพ่อของลูกเป็นพ่อของลูกอีกอีกคนหนึ่งเป็นพ่อของลูกคนโต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเพื่อน ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็พ่อใช่ไหมพ่อใช่ไหมก็เป็นพ่อของลูกคนเล็ก
พ่อ ใช่ค่ะ
ซึ่งเรือหนูตรงกลางซึ่งหนูก็เลยมีทั้งพ่อและป้าเรียก เรียกวุ่นวายไปหมด
ใช่ค่ะ
เออแล้วมันมันน่าจะเป็นบ้านที่มีปัญหาแต่ไม่มีปัญหา
ไม่มีค่ะแม่หนูบริหารดีมาก
เออ
<laughs> ไม่เหมือนแม่แม่หนูเป็นแม่แม่หนูเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ แบบคือไม่ใช่แบบไม่ใช่หาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถ้าแม่พูดอะไรทุกคนต้องเชื่อต้องฟังต้องทำตามแบบนั้น
ทุกคนต้องเชื่อ
แล้วก็แบบเหมือนถ้าจะขอไปไหนทำอะไรคือแม่คนเดียวที่จะมีสิทธิ์แบบเป็นคน
อืม อนุญาต
อนุญาต คือถึงแบบบางทีเหมือนตอนเล็กๆเด็กๆเนี่ยค่ะพ่อพาไปเที่ยวแต่ถ้าไม่ขอแม่ก่อนก็ไปไม่ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เป็นซูสีที่สุดในบ้านคือแม่คือหงส์เหนือมังกรจริงๆแม่จะต้องอยู่เหนือ
ใช่ค่ะ แต่แม่จะเหมือนใจดีค่ะแต่ถ้าเวลาดุจะโหดร้ายมาก
ฮะ
ก็แบบ
จริงเหรอ
ก็ไม่เชิงโหดร้ายคือหนูไม่กลัวค่ะแต่ว่าหนูรู้ว่าดุดุกว่าคนอื่นในบ้านแต่ว่าเหมือนด้วยความที่เราสนิทกันมากเพราะว่านอนห้องเดียวกันอะไรตลอด ก็เลยจะรู้สึกว่า
คือพูดง่ายๆตอนนี้นะ ป๊าเนี่ยเป็นพ่อของ เอ่อ
น้อง
พี่เออของน้องของน้องคนเล็ก
น้อง ป้าเป็นพ่อของน้องคนเล็กพ่อเป็นพ่อของพี่คนโต
แล้วพ่อ แต่หนูเนี่ยเป็นลูกของแม่อยู่คนเดียวต่างคนต่างแยกกันเป็นเป็นจับกลุ่มเออ
ค่ะ อ่า
แม่ไม่รู้ลูกใครรู้ รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าเขาอะเป็นใครแต่ว่าเขาเองไม่รู้เพราะทุกคนจะไม่พูด
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเคยมีคนถามหนูว่าอยากรู้หรือเปล่า ว่าเป็นลูกพ่อหรือป้าอะไรค่ะเพราะมันมันมีทางที่จะรู้ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่หนูก็แบบไม่อยากรู้อ่ะเพราะแบบกลัวว่าแบบ
อืม
มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าแบบจะไม่รักใครบางคนแต่มันจะมีความรู้สึก อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวมันจะเอนไปข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูมีความรู้สึกว่าการที่หนูอยู่แบบนี้หนูรักทุกคนเท่าๆกันดีแล้ว
ใช่
และที่สำคัญคือหนูกับแม่ก็นอนห้องเดียวกันเหมือนว่าหนูกับแม่น่ะคือแม่ลูก ที่เป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน
ค่ะ
พ่อเขาเป็นเจ้าของคนนี้ไปแล้วเออป้าก็เป็นเจ้าของคนนี้ไปแล้วเหมือนสามคนเหมือนเหมือนจัดสรรลงตัวหมดเออดีเนาะเป็นความสัมพันธ์ในบ้านที่ดูเหมือนจะยุ่งวุ่นวายแต่ว่าก็ไม่วุ่นวาย ใช่ไหมแล้วในบ้านครอบครัวก็มีความสุข
ใช่ มีความสุขค่ะ ก็ทุกคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบแชร์แชร์กันแต่ส่วนมากจะจะหนักไปทางป๊า
อืม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ป๊าก็เหมือนแบบว่า เอ่อ ตอนนี้ป๊ากับแม่เป็นคู่กันอยู่ใช่ไหมคะก็เหมือนจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแหละค่ะส่วนพ่อเขาก็
เป็นเมนหลักครับ
ใช่พ่อก็จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนของเขา
อืม
แล้วก็ของลูก
เขาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเรื่อง
ส่วนเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้ก็ทั้งของทั้งสามคนนะคะแม่กับป๊าจะเป็นคนจัดการ
อืม แล้วเรื่องของหนูที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตในตัวหนูมีไหม
โอ้ยตาย
โอ๊ยตายถึงขั้นพูดโอ๊ยตายเนี่ยแบบว่า
ก็ไม่ค่ะก็ ก็ไม่เชิงนะคือ หนูจะเป็นคนที่ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเกิด เหมือนตั้งแต่เด็กๆอะค่ะจะรู้สึกว่าความเป็นผู้ชายเนี่ยมันมันเจ๋งกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ อืม <laughs> แล้วก็แบบเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนผู้หญิงเยอะๆเนี่ยจะมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบว่าอุ้ยคุยไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงเขาคุยจุกจิกจุกจิกจุกจิกไม่ชอบคุย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ตอนเด็กๆหนูก็จะมีวีรกรรมเยอะมากเลยค่ะ
เช่น
ที่แบบถ้าเด็กที่สุดเลยก็คือตอนอนุบาลค่ะ อนุบาลหนึ่งหนูเพิ่งเข้าโรงเรียน <laughs> แล้วก็ หนูขึ้นรถโรงเรียนค่ะแล้วก็ ทะเลาะกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้แต่ว่าหนูต้องออกมาจากโรงเรียนนั้นเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าหนูไปกัดหัวหนู
ว้า
เฮ้ยพี่ไอที่พี่ไอเล่าพี่ไอบอกว่าเรื่องแย่งที่นั่ง
เออแย่ง
ที่นั่ง
แย่งที่นั่งบนรถค่ะหนูก็กัดเขา ไม่หลุดไม่หลุดแต่เหมือนพ่อเขาก็คือเขาก็อาจจะให้พักหรืออะไรสักอย่างก็เลยออกมาเลยเพราะเพิ่งเข้าอนุบาลหนึ่ง
ก็ไปกัดเด็กผู้ชาย
กัดเด็กผู้ชายค่ะ
อันนั้นคืออันแรก
อันแรก
ถัดจากนั้น
แรงเลยอนุบาลหนึ่ง
ถัดจากนั้น
หลังจากนั้นก็มีตอนปสามค่ะก็คือแบบคือหนูอ่ะจะตัวเตี้ยมากค่ะสูงประมาณตอนเข้าปหนึ่งสูงประมาณร้อยร้อยเดียวอะค่ะ แบบเตี้ยที่สุดในโรงเรียนอะ แล้วก็ แล้วก็ จะต้องเรียกเพื่อนทุกคนในห้องอะค่ะว่าพี่ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้คือทุกคนบังคับให้หนูเรียกว่าพี่ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เพราะหนูตัวเล็กที่สุด
ใช่หนูก็ต้องเรียกว่าพี่แล้วก็หนูก็จะโดนแกล้ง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 แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายคนนึง เขาจะแกล้งหนูบ่อยมากเลยค่ะเขาจะเอากระเป๋าหนูไปซ่อนเอากล่องดินสอหนูไปแบบ อุ้ยไม่ใช่เขาเขาเหมือนแบบเขาจะเหมือนแบบอะไรอ่ะเหมือนเขาจะเป็นสมาธิสั้นด้วยอะค่ะ แล้วเขาก็จะชอบแกล้งคนอื่นแต่เขาแกล้งหนูจนหนูไม่ไหวแล้วจนวันนึงแบบ กล่องดินสอเคโล ของหนู <laughs> ยายซื้อให้แล้วหนูชอบมากแล้วเขาเอาไปแบบ เวียงเวียงเวียงอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบทนไม่ไหวแล้วหนูก็เลยหยิบไม้บรรทัดมา มันเป็นไม้บรรทัดพลาสติก แล้วหนูก็เอาตีลงกับโต๊ะแล้วมันก็หักกลางใช่ไหมคะเหมือนปากฉลามเนี่ยค่ะแล้วหนูก็
เคลี้ยง
เนี่ยใส่เขาไม่ได้เคลี้ยงค่ะ แบบกับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้ายเสียว
แต่ว่าก็ไม่แรงค่ะเขาก็ไม่
แล้ว แต่เป็นแผล
ก็เป็นค่ะเป็นเลือดไหลแบบถลอกถลอกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยจากนั้นประมาณ เดือนหนึ่งเขาออกออกจากโรงเรียน เหมือนเขากลัวหนูหลังจากนั้นเขาไม่ยุ่งกับหนูอีกเลยแบบนั่งแบบก้มหน้าตลอดเวลาที่เจอเลย
สะใจอ่ะชอบ
สะใจก็ชอบตายแล้ว
ไม่คือถ้าแกล้งหนักๆเงี้ยแล้วแบบเอาของแกล้งหนักๆเงี้ยแล้วเอาของที่หนูชอบไปทำอย่างเงี้ยหนูก็เอาหนูเอานุ้นจัดหนักกว่านั้นอีกนะ
แกล้งแกล้ง โอ้โหดูจัดหนักกว่านั้นอีก แล้วตอนโตขึ้นมีอะไรที่ที่ร้ายขนาดนี้
ตอนโตอ่ะตอนที่อยู่มัธยมเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่อะค่ะเป็นเพื่อนผู้หญิงนั่นแหละค่ะแต่ว่า
กลุ่มกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็ แบบเหมือน คือ เขาอาจจะกลัวหนูด้วยหน้าตากับท่าทางการเดินด้วยค่ะคือไม่ถึงกับเคยไปว่าแบบไปตบตีอะไรกับใครแต่ว่า แค่มองเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาก็จะพวกเด็กๆหรือพวกรุ่นเดียวกันเขาก็ชอบเอาไปเมาส์กันว่าแบบ แบบ ไอ้นี่แบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัว
น่ากลัวค่ะ
อืม
ก็ก็ยังไม่เคยทำอะไรใครค่ะแต่ว่า จะเป็นอารมณ์แบบว่ารุ่นน้องเวลาที่เขามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมา แบบให้กลุ่มกลุ่มพวกหนูอะค่ะช่วย มันเหมือนเป็นแบบเก๋า อยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
Powerpuff Girl หรือเปล่า
เป็นขาใหญ่ที่สุด
ขาใหญ่ค่ะ ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
คือแต่คือหนูอาจจะตัวก็ยังตัวเล็กที่สุดในกลุ่มอยู่ดีก็คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีปากมีเสียงแต่หน้าตาน่ากลัวกว่าคนอื่น แบบเวลาเขามองแบบหน้าหนูเวลาอยู่เฉยๆอาจจะดู
เหวี่ยงสุดชีวิต
อาจจะดูนิ่งๆอะ
อืม
แต่ความจริงเราก็ไม่ไม่มีอะไร
คาดว่าในชุดนักเรียนคงจะน่ากลัว นวเดินแบบนิ่งๆหน้าแบบว่า
ว่าสาเหตุมันคือเหมือนเป็นการแบบใครทำอะไรแล้วเราทำอะไรอยู่แล้วเราขี้เกียจมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนอยากเห็น แต่ว่าขี้เกียจแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปลายตา
ก็แบบ อืม
เออนี่แหละ
<laughs> เนี่ย
เรียกว่าปลายตามองอย่างเงี้ยนิดนึงมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่ากลัว
ค่ะใครทำอะไรก็อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆแต่เพื่อนๆในกลุ่มหนูอะค่ะเขาก็จะแบบเป็นเพื่อนที่แบบดีมาก เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ยังเหมือนคอยเตือนเราตลอดว่าแบบเราอะไปอยู่กับคนอื่นค่อนข้างแบบจะยากว่าหนูเป็นคนที่แบบคิดอะไรก็แบบ จะพูดเร็วพูดเร็วแล้วเหมือนแบบเวลาเราพูดเล่นแต่แบบเขาไม่ได้สนิทกับเราอะค่ะ
อืม
มันจะแบบ เหมือนจะไปไวแล้วคนนั้นถ้าเขาไม่ได้เล่นกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมีการแตกหักกันเกิดขึ้น ก็เลยแบบว่าเพื่อนๆก็จะคอยเตือนเรื่องแบบการพูดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะซอฟซอฟลงบ้างแล้ว
แต่ถ้ามีผิดหูผิดตามีไหม
ยังไงอะคะ
จะอยากดูซีนในห้องน้ำหญิงแน่นอน เช่น เนสพูดนี้หมายความว่าไงแล้วมีฟาดแล้วป่ะโอ้โหแล้วหญิงตัวล่างยักษ์สองคนแล้วมีตัวเล็กๆอีกสองคนโอ้ยต้องมาแน่ๆ
ผู้หญิงยังไม่มีฟาดกันทีใช่ป่ะ
ยังไม่มี
ไม่มีไม่
เคยอะส่วนมากจะเป็นคนไปพูดให้เขารู้สึกมากกว่า
เพราะสามคนนี้ตัวเล็กหมดแล้วสองคนนี้ร่างยักษ์อยู่สองคนนะทำไงล่ะ
ร่างยักษ์
แต่เมื่อก่อนตัวเล็กค่ะตัวเล็กมาจนถึงมสามตัวตัวสูงแค่ร้อยยี่สิบร้อยร้อยยี่สิบกว่าๆค่ะมาจนถึงมสามแล้วก็ไปหาหมอ ก็เลยสูงขึ้นมาถึงขนาดนี้
ฮะหมอทำอะไรให้ถึงสูง
ไม่ไปหาหมอกินแคลเซียมแคลเซียมธรรมดาค่ะแต่ว่าหมอให้วิ่งวันละยี่สิบนาทีแล้วคือตอนนั้นหนูไม่ไหวแล้วกับความเตี้ยของตัวเองคือแบบทุกคนจะชอบมาหยิกแก้มแล้วก็ชอบมาแบบอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยแต่หนูมสองแล้วอ่ะหนูก็แบบ
หนูโตแล้วไม่ใช่เด็กๆแล้ว
<laughs> หนูโตแล้วแล้วก็แบบน่ารักจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอ๊ยคนอื่นเขาเป็นสาวมากแล้วแต่หนูยังต้องใส่เสื้อผ้าไซส์เด็กอยู่หนูก็แบบ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วต้องสูงก็เลยแบบ ให้แม่พาไปหาหมอแล้วก็สูงขึ้นมาทีเดียวเลยค่ะยี่สิบเซนปวด
ด้วยการออกกำลังไงแล้วก็กินกินกินวิตามินเสริม
ออกกำลังแล้วก็ต้องกินนมจืดอะค่ะวันละลิตร
ถูกเพราะนมมันมันมีโปรตีนมันมีทุกสิ่งอย่างที่ทำให้เราโตขึ้นเรื่อยๆไม่ทันแล้วกล้องกล้องกินกินกินจากนมวันละตัวก็ไม่ได้
แต่คือผู้หญิงก็ต้องหาตั้งแต่ตอนที่แบบว่ายังไม่มีประจำเดือนไง
อะไรพี่ไม่เห็นสูงเลย อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้ามีแล้วมันก็
พี่ยังไม่สูงเลย
จ้า จ้า
โอเค
เออ
แกล้งหนูแกล้งเอา
หมดแล้ว
ก็ หมดแล้วแหละค่ะ
อย่าสายตาน่ะบ่งบอกก็ หมดแล้วล่ะค่ะ
แสดงว่าในครอบครัวก็ไม่มีเรื่องอะไรไม่มีกับพี่น้องกัน
ที่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นแบบว่าบ้านหนูจะเลี้ยงไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนคนอื่นเลยแบบ แม่จะไม่ให้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่อยู่บ้าน
ใช่ค่ะตื่นเช้า ป้าไปส่งไปเรียน พอเลิกเรียนปุ๊บออดดังปุ๊บป้าอยู่หน้าโรงเรียนแล้วค่ะ
โอ้โห
คือแบบ แบบจะรอรับไปไหนรอรับไปไหนรอรับแล้วก็อย่างช่วงประถมเนี่ยก็คือจะไม่มีเลยอยู่แล้วที่จะไปไหนแล้วก็แบบพอช่วงมัธยมแบบ ไปทำรายงานหรือไป กินหมูกระทะวันเกิดเพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ไปค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบไม่สำคัญจริงๆขนาดเข้าค่ายเนี่ย ก็จะไม่ได้ไปค่ะ
อืม
เพราะแม่จะแบบว่า แบบ เป็นห่วงมากค่ะแม่เขาจะแบบว่ามีแบบ เหมือนมีคำพูดสารพัดที่จะมาทำให้เราไม่ไปได้อะค่ะ
จริงจะบอกว่า แบบเนี้ยมีอยู่สองอย่างคืออันอันตรายนิดหน่อยนะคือหนึ่งดีไปเลยดีไปเลยคือไม่ไปไหนติดบ้านอย่างที่สองอย่าได้ออกไปเจออะไรคนหนึ่งนะมันจะแบบว่ากระเจิดกระเจิงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วพี่แนะนำว่าอันที่อันที่พี่ว่าดีนะจากที่คุยนะจำเรื่องของโซ่ได้ป่ะ คือไปลองมาทุกอย่างอะ แต่รู้ละแต่ไม่ติด อยู่แค่นั้นคือมันเป็นภูมิคุ้มกันผมภาคภูมิใจมากยิ้มแบบว่ายิ้มมุมปากหน่อยฉันเจ๋ง
หนู
ก็มีติด
สุด
หนูก็
บ้างครับติดบางอย่าง
หนูก็เคยค่ะตอนที่
เป็นอะไร
ตอนที่ขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ถ้าเดินตุ้งติ้งไหนใช่เลยนะ
ขึ้นปีหนึ่งแม่ก็เริ่มเริ่มแบบว่าปล่อย
ให้ไปข้างนอกบ้าง
ไม่ได้ให้ไปข้างนอกค่ะแต่ว่าให้ไปเรียนเอง ให้ไปเรียนเองให้ให้กลับเอง
อืมแต่ต้องกลับบ้านตามเวลา
ใช่ค่ะแต่แม่ก็จะไม่รู้เวลาว่าเราเรียนเมื่อไหร่เลิกเมื่อไหร่อะค่ะ
เลิกเมื่อไหร่ ก็เลยมีเวลาได้อู้บ้างนิดหน่อย
ก็อู้บ้างแต่พออู้แล้วมันก็แบบเกิดปัญหาอะไรเยอะแยะที่ตามมาก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่ามันมันไม่สนุกเวลาที่แบบ มาแม่จับได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันแบบ มันมีแต่แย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 ่ลงเรื่อยๆทั้งที่แบบเวลาที่เราจะไปเที่ยวไหนหรืออะไรเราก็ต้องเสียตังค์ แล้วมันก็แบบ ไม่รู้มันมีแต่ผลเสียกับตัวเองทั้งนั้นเลยอะค่ะก็เลย
ไม่เอาเดี๋ยวเลิกอู้
ไม่เอาดีกว่าเลิกยุ่ง
เออดีเว้ย เก๋นะ
เพราะหนูเป็นคนแบบเป็นคนนอยๆแบบไม่ใช่นอยๆแต่แบบเหมือนแบบทำอะไรก็ โอ้ อะไรไม่อะไรอะค่ะ
จะบอกว่าพวกเนี้ย พวกเราอ่ะเป็นคนแปลกจะพูดในทางในทางในทางที่เป็นแบบพระหรืออะไรนะจะบอกว่าทุกคนเหมือนทำบุญด้วยอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันสังเกตไหมทุกคนอยู่ในสภาวะของความน่าเสี่ยงเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะชีวิตในครอบครัวหรือว่าชีวิตที่ต้องห้อยโหนโจรทะยานอยู่กับอยู่กับอยู่กับอะไรอ่ะคนในหมู่บ้านบ้างอะไรต่างๆบ้างแต่ทุกคนก็เอาตัวรอดมาได้แล้วก็ไม่มีใครแบบว่า เอนตัวไปจมไปในทางร้ายเท่าไหร่คือได้สัมผัสเท่านั้นได้รู้ว่าว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ดึงตัวกลับมาได้มันก็เลยมาอยู่ในบ้านนี้ได้เออเนาะ
ค่ะ เพราะแม่หนูเคยพูดว่า แบบหนูเคยแบบ เสียใจเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะว่าทำไมหนูถึงไม่ได้ไปเที่ยวแบบ แค่ไป ดูหนังกับเพื่อนหรือแค่อะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ได้ไป
อืม แล้วแม่ว่า
แม่ก็บอกว่าแบบคือเหมือนแม่เลี้ยงให้เป็นนักร้องเป็นแบบร้องเพลงมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะแล้วก็
แม่กล่อมให้เป็นนักร้องตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอ่ะ
ก็ตั้งแต่หนูจำความได้หนูก็เริ่มเรียนร้องเพลงแล้วค่ะ
อืม
ก็ แม่ก็เลยแบบว่า เรา เขาเขาเป็นคนทั่วทั่วไป
แต่เราเป็นคนพิเศษ
ใช่ค่ะ
ตายฉันอยากให้พวกเธอร้องเพลง At the Ballet จังเลยอ่ะ
เขาก็บอกว่า ถ้า หนูอยากเป็นคนทั่วๆไปหรือเปล่าถ้าอยากเป็นคนทั่วๆไปก็ทำตัวแบบคนทั่วไป
แต่ถ้าหนูต้องการเป็นคนพิเศษหนูต้องอยู่ในแบบนี้เลิศ
ก็ทำตัวแบบนี้
ชีวิตแปลกประหลาดมหัศจรรย์อีกโซ่ <laughs> ในเรื่อง A Chorus Line ที่พี่ร้องเพลงให้ฟังอ่ะมันจะมีเพลงหนึ่งเป็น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  trio สามคนชื่อเพลง At the Ballet At the Ballet เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีการมาสามแบบไม่เหมือนกัน คนหนึ่งก็เป็นคนที่แม่บอกว่าเธอเป็นคนพิเศษเหมือนกันแต่มันอึดอัดมากมันไม่เหมือนหนู หนูว่าหนูว่าลอยตัวหนูหนูไม่ความรู้สึกแต่ยายผู้หญิงคนคนใน At the Ballet เนี่ยอึดอัดคนพิเศษของแม่แต่เป็นคนประหลาดของคนอื่น นึกออกไหมมันจะรู้สึกว่ามันเนี่ย แม่บอกว่าเป็นคนพิเศษแต่ความจริงแล้วมันรู้ตัวว่ามันไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่นมันดูประหลาด เมื่อเทียบกับคนอื่นด้วยซ้ำไปเพลงนี้เพราะเดี๋ยวร้องเล่นๆกันดีกว่าถ้ามีเวลาเพราะดีชื่อ At the Ballet หมดละ
หมดแล้วค่ะ
เรื่องร้ายๆหมดแล้วหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
หมดยังอ่ะ
ใครต่อ
อ๋อนี่ไง
เหลือสองคน
ตัวหมดเนี่ย
ฮะ